สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววิวหลักล้านหน้าบ้านอากงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ Love River ไอเหอนะคะ ที่เขาเรียกกัน ก็เป็นวิวสวยๆแบบนี้เลยกว้างๆค่ะ น้ำก็ใสกิ๊กเลยค่ะ ก็มาดูที่หน้าบ้านอากงนะคะ ก็จะติดอยู่กับแม่น้ำ Love River อย่างนี้ค่ะ ที่แยกมา แล้วก็เราจะใช้เวลา ห้า นาทีนะคะ ที่จะเดินจาก Love River มาบ้านอากงค่ะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำที่เขาแยกมานะคะ อันนี้ก็บ้านอากงจะอยู่หลังไหนนะ อันนี้ก็กักตัวที่บ้านอยู่ เจ็ด วันนะคะ ไม่สามารถไปไหนได้ก็เลยมาดูวิวหน้าบ้านอากงนะคะ อันนี้มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สวยมากเลย ซึ่งอันนี้มีปลากระโดดด้วย ถ้ามีช่วงเซนส์ดีๆนะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ อันนี้คือภาพ slow motion นะคะ ซึ่งดูแบบดีมาก ไม่รู้จะพูดไงค่ะ สวย อันนี้ก็ภาพธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะมีฝูงปลามาด้วยค่ะ ถ้ามองดีๆก็จะเห็นมาเยอะมากเลยค่ะ เป็นแถวเลย ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าน้ำมันใสนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย อากงเขาเคยบอกว่าน้ำมันจะสีดำแล้วก็เหม็นมากเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากตอนนี้มาก จากสะอาดแล้วก็ใส เอาใช่จาก <laughs> จากดำปีก็กลายเป็นสะอาดใสค่ะ อันนี้เรามองจากทางซ้ายแล้วก็ทางขวาก็จะมีแต่ตึกแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย ที่แม่น้ำหน้าบ้านอากงนะคะ มองไปฝั่งขวาก็จะเป็น Love River สายใหญ่นะคะ ที่หนูเคยบอกว่าต้องเดินจากบ้านอากงไปที่ Love River ห้า นาทีค่ะ ประมาณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ สังเกตที่ถนนก็จะมีช่องให้คนเดินผ่านเป็นข้ามถนนค่ะ แล้วก็มีช่องให้มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่าน มีช่องให้จักรยานขี่ด้วยค่ะ ตามริมถนนนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดออกจากบ้านได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปเก็บภาพสวยๆใหม่ๆมาให้ชมกันอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ